เอฟ ซี ที่ เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับ อันนี้มาดูอาการพ่อมหาของเรา ดูอาการซึมๆไปนิดนึงนะครับ การไม่กินหญ้าเลยครับดู ให้ยังไงก็เหลืออย่างนั้นครับ กินแต่ยอดนะครับไม่กินใบกินแต่ใบกับยอดไม่กินลำเลยครับดู แปลกจากช้างที่เคยกิน แบบเยอะๆแต่วันนี้ไม่กินครับดูครับเหลือ ก็เลยมาสังเกตอาการดูครับว่าเป็นยังไง เออ จะถ่ายท้องหรือเปล่านะครับ โอ้ปิดไฟก่อน โอ้ทำไมมืดจัง ลืมเปิดแสงบัดใด บัดใด พี่ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับป๋า เป็นอะไรคะ สวัสดีพี่อ้อยสวัสดีครับรู้สึกว่าซึมซึมครับวันนี้เงาเงาครับไม่ค่อยจะกินอาหารดูต่อย ปลอกขาเราก็ไม่ได้ใส่นะครับ บัว ปลอกขาเราไม่ใส่เพราะว่าธรรมดาหญ้านี่สวยมากนะครับที่เราตัดตรงนั้นกำลังสวยกำลังกิน แต่พี่ทองเราไม่กินเลยครับดูกินแต่ยอด ลำยังเหลือเต็มผิดสังเกตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะสังเกตดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วให้กินหญ้าแล้วทำไม ถึงไม่ค่อยกิน กินขนุนหรือเปล่าคะ น่าจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าช้าง เชือกนี้ เลี้ยงมาจะรู้นิสัยเขาดีมากเพราะว่านี่ดูครับ มาจับดูตามตัวรู้สึกว่าตัวเริ่มจะเย็นแล้วครับเมื่อตอนเย็น มาคลำคลำดูยังอุ่นๆร้อนๆอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเย็นเย็นขึ้นแล้ว ช้างผิดแปลกกับ ผิดแปลก แตกต่างไปจากคนเรานะครับ ถ้าตัวร้อนนี่เขาจะปกติแต่ถ้าตัว เย็นๆนี่แสดงว่ามีอาการที่ เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วนะครับเริ่มเปลี่ยนไป ยังไม่นอนไม่หลับ โอ้ยังอยู่ยังแต่วันอยู่ครับยังแต่วันอยู่ครับสวัสดีครับผม รถแม่หน่อยสวัสดีครับพี่เสน่ห์ทองคำเป็นอะไรครับ ทองคำดูซึมซึมน่าจะถ่ายท้องนะครับดูแล้ว น่าจะถ่ายท้องเหมือนกับบัวบานที่เป็นเมื่อกี้นะครับตามที่สังเกตดู เพราะว่า ปกติหญ้าแค่นี้นี่ไม่พอกินครับแต่วันนี้ดูแล้วแปลกๆก็เลย ลองให้นิดหนึ่ง
เออ มันเป็นบ้าน
ทองถอย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับครับนะ ครับได้ไหมครับสวัสดีครับ ครับ พอดูว่าเวลาเราสั่งก็รู้ครับเพราะว่ายัง อาการ รู้สึกจะออกเชื่องช้า ไม่กระปรี้กระเป๋าเหมือนเวลาเขาปกตินะครับ ดูครับ จะดูซึมซึมไปนิดนึง ไม่ค่อยจะร่าเริงครับ เป็นไข้หรือเปล่าครับ น่าจะถ่ายท้องนะครับต้องดูรอดูอาการไปอีกทีครับว่าจะเป็นยังไงครับ ป้าอย่าเป็นอะไร มากนะเป็นห่วงมากๆเลยขอบคุณครับพี่อ้อย ก็ช้างใหญ่ก็ถ้าอย่างมากถ่ายท้องก็ ขาแข็งตัวแข็งเป็นปกติ อาจจะถ้าแข็งแรงมากก็ไม่เท่าไหร่นะครับแค่นิดๆหน่อยๆ แต่อาการซึมเศร้าจะไม่ค่อยกินอาหารก็ มีอยู่บ้าง แต่ยังดีใจครับที่เขากินหญ้ากินน้ำอยู่ครับแต่ก็ กินไม่ไม่เยอะเพราะว่าเป็นอาการ บอกกล่าวเตือนเรามาแล้ว ผม ผิดสังเกตตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับตื่นเช้ามา ทองคำจะโกยดินตรงนี้ครับ โกยเป็นหลุมสองวันสามวัน ผมนึกว่าเขาเล่นที่ไหนได้เขากินดินครับ อืมนึกว่าเขาเล่นช่วงนั้นฝนตกด้วยตกรินรินเขาก็เลย กินน่าจะฤทธิ์ฤทธิ์กำลังเริ่มจะออกนะครับพอกินลงไปประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ฤทธิ์ก็เริ่มจะออกนะครับ ดูครับดู ยืนซึม ทองบอก ครับ เกือบไม่ไหว ไหวครับ แค่นี้พี่ทองบอกจิบจิบนะครับอย่าเจ็บอย่า ป่วยนะพี่ทองขอบคุณครับพี่กิตครับขอบคุณกำลังใจจาก พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับกินขนุนเยอะหรือเปล่าครับ ไม่น่าจะใช่ครับเพราะว่าการนี้ ออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเมื่อวานก็ มีให้เห็นแล้วว่า เขาไม่ค่อยจะกิน กินหญ้าสักเท่าไหร่แต่เมื่อวานยังกินหมดนะครับแต่วันนี้ไม่กิน ดู ยืน ยืนกอดงวง วางงวงไว้ที่งาม้วนไว้เหมือนงูใหญ่งูเหลือมครับดูครับ นี่คืออาการที่ แสดงว่า บอกให้เรารู้ว่า เขาไม่ค่อยจะปกตินะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะสังเกตเขาหรือเปล่าดูเขาหรือเปล่านะครับ ครั้งที่แล้วท้อง อืดยืนซึมทำตาปริบๆหน้าสงสารมาก ใช่ครับก็ตั้งแต่นู่นมายังไม่เป็นอะไรเลยครับตอนนั้นก็นานมากแล้วนะครับเป็นปีน่าจะปีกว่าแล้วนะครับ ปีกว่า หายไว จากพี่ ทองคำขอบคุณครับสวัสดีทองคำเป็นกำลังใจให้หายไวๆเด้อขอบคุณครับคุณ เป็นประภาขอบคุณครับคุณป้านะครับ อันนี้เราก็เลยดูอาการไม่ค่อยนี่ก็เลยถอดปลอกขาออกนะครับให้อยู่แบบ อิสระนะครับเผื่อว่านอนดึกๆมาเดี๋ยวจะลุกไม่ขึ้น เผื่อตัวแข็งนะครับเลยลองถอดดูให้เขาเดินไปเดินรอบๆแถวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ เราจะพาเดิน ก็ไม่ได้เพราะว่ายังตกมันอยู่ด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยจะกล้าเสี่ยง เพิ่งไปดูคลิปงานช้างที่ ปีที่ทองคำทำยุทธหัตถี กับหนุ่มเสกเก่งมากๆเลย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ พลายเหรียญทองอายุเท่าไหร่ครับพลายเหรียญทอง ก็รุ่นเดียวกับน้องวาวานะครับสี่ปีกว่าแล้วนะครับจะเข้าห้าปีแล้วนะครับ เหรียญทองก็เป็นลูกของพ่อมหาเหมือนกันครับผม นี่ครับดู หญ้าที่เราตัดออกว่าจะที่เราจะยกโรงช้างครับ สวยมากถ้าหญ้าแบบนี้ถ้าพูดความจริง ป๋าของเราชอบมากเลยครับแบบนี้ ทิ้งไปทีละหอบทีละหอบ กินหมดเลยครับไม่หอบเหน็บงาไว้ไม่มีเหลือครับ ใช่ครับ เจอเหมือนกัน ครับงานช้าง ปีหกสอง เมื่อ <coughs> ปีที่ ทองคำไปงานช้างปีแรกคือปี ปีห้าสี่นะครับปีห้าสี่ ได้เข้าไปแสดงยุทธหัตถีปีแรกเลยนะครับปีห้าสี่ ปีนั้นมีการประกวดช้างความสามารถช้าง หนุ่มเสกได้ที่หนึ่งครับ ทองคำได้ที่สามนะครับปีนั้น แพ้ช้างเด็กเส้นครับ เขาขอว่าเขาขอที่สองเขา เลย เราได้ที่สามครับ อย่าป่วยนะครับพ่อมหาทองคำ อดทนนะขอบคุณมากๆครับพ่อทองยังกินยาได้ไหม หายไวๆ แต่ยังตกมันอยู่ยังกินได้หญ้าได้อยู่ครับยังกินได้อยู่นะครับ แต่กินเฉพาะใบกับยอดครับไม่ไม่กินลำหญ้าครับ ก็เลยทำให้นั่งสังเกตดูตั้งแต่วันแล้วว่าอาการ ตั้งแต่เมื่อวานก็มีอาการเตือนมานิดน้อยแต่ เห็นเขากินดีอยู่เมื่อกลางวันก็เห็นกินดีก็เลยไม่ได้เอะใจพอตกเย็นมา มานั่งดูอีกทีครับ คิดถึงสองสาวนะคุณพ่อขอบคุณครับ สู้ๆนะและอดทนสงสารช้างเหลือเกินค่ะขอบคุณครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับเป็นภาษาอังกฤษต้องขอโทษด้วยอ่านไม่ออกครับ ต้องขอโทษจริงๆครับผม <coughs> หนึ่งบักมี่กินเยอะสอง อากาศร้อนจัด กินน้ำไม่พอ หรือเปล่าคักควานพด โอ้เรื่องน้ำนี่ให้กิน จนอิ่มเลยครับไม่เคยไม่เคยว่าไม่ให้กินไม่ให้อิ่มนะครับกินเช้าเย็นเช้าเย็นปกตินะครับ <coughs> ผมว่าอาจจะเกิดจากการที่เขาจะถ่ายท้อง ประมาณนี้เลยครับ ต้องรอดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาการ บอกชัดเจนแน่นอนเลยครับผม เคยมีงานช้างปีไหนที่ทำยุทธหัตถี กะขวัญเมืองไหมครับ <coughs> งานช้าง ไม่เคยได้ทำยุทธหัตถีกับขวัญเมืองนะครับมีแต่กับหนุ่มเสก แต่ถ้า เป็นที่อ่างทอง ชัยนาท แล้วก็ ที่พิจิตรครับพิจิตร จะเป็นทองคำกับขวัญเมืองครับแต่งานช้าง ยังไม่เคยมีครับ ทองคำกับขวัญเมืองจะเป็นทองคำกับหนุ่มเสกมากกว่านะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปทุกปี ปีห้าสี่ แล้วก็ปีห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็มา น่าจะเป็นอีกปีก็ปีที่แล้วและปีนี้นะครับปีที่ผ่านมา ที่ปางเราไปแต่ปีที่แล้วเราก็ทำ ยุทธหัตถีแต่ปีนี้ไม่ได้ทำนะครับ ปีที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่ได้ทำครับเป็นแข็ง ทองคำสู้ๆครับขอบคุณครับพี่เสน่ห์ครับ พลายเหรียญทอง อยู่ที่ไหนครับพลายเหรียญทองอยู่ อยู่แถวๆใกล้ๆบ้านของขุมทรัพย์นะครับของช่องพลายขุมทรัพย์นะครับ เพราะว่าเจ้าของช่องพลายขุมทรัพย์เป็นลูกเขยของ ช้างพลายเหรียญทองนะครับ หายไว้นะครับพ่อพลายทองคำขอบคุณมากๆครับคุณ ทัดดาวข้าวขอบคุณครับพี่อ้อยที่แปลให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษครับพูดตามความจริง ก็เลยไม่รู้เลยว่าอ่านว่าอะไรสะกดว่ายังไงนะครับยอมรับตรงนี้ยอมรับจริงๆครับว่าภาษาอังกฤษ นี่ไม่ไม่เป็นจริงๆครับ <coughs> พ่อหมา อย่าเป็นอะไรนะ น่าจะอากาศ ร้อนจัดไหมคะ น่าจะเป็นจากการที่เขาจะถ่ายท้องนี่แหละถ้าถ้า ถ้าดูไม่ผิดนะครับ <coughs> เพราะว่าตัวเริ่มเย็นแล้วครับ เมื่อตอนเย็นหลังจากกินขนุนกินกล้วยเสร็จ ก็จับดูตัวอยู่ยังร้อนอยู่แต่พอตกเย็นมา ให้ให้พักหลังจากพักกินขนุนเสร็จแล้วก็ พักไปชั่วโมงกว่าๆก็มากินหญ้า มานั่งสังเกตดูดูการกินหญ้าแล้วยังเหลือเต็มครับดู โยนไปก็กินแต่ยอดกับใบนะครับ ดูการเดินก็รู้ครับธรรมดานี่ถ้าไม่ใส่ปลอกอย่างนี้มาเต็มที่เลย นี่ก็ค่อยขยับขยับ ขยับมาครับ นี่ก็ยังตกมันอยู่นะครับ หนักใจเดียวตรงที่ตกมันไม่หยุดสักทีนี่แหละครับผม นานเกินครับปีนี้ผาทอง หยุดตัวหรือเปล่า ก็คิดว่าผมก็คิดว่าประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ถ่ายท้องมานานแล้วนะครับ คืนนี้พ่อมหา ได้นอนพัก มาอาจจะ ก็ยังชั่วนะคะ ไม่อยากให้ป่วยเลย แค่ ตกมันเขาก็ ปวดหัวมากแล้ว ก็ไม่รู้จะทำไงครับโรคภัยไข้เจ็บมันห้ามกันไม่ได้เนาะ แต่เราก็ดูแลเขาอย่าง ดีที่สุดแล้วครับ ก็คงว่าจะไม่น่าจะเป็นอะไรมากอย่างมากก็ แค่ถ่ายท้องปกตินะครับ รอดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตื่นเช้ามา จะรู้ชัดเลยว่าอาการ เป็นยังไงนะครับ อาการต่อทองคำจังครับ เย็นนี้ได้อะไร ครับพ่อพจน์อ๋อเย็นนี้แม่หน่อยแกง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมใส่ชะอม ให้ทานครับอร่อยมากครับผม รอยยิ้มนักสู้ครับ ผมคุณพ่อโอ้ขอบคุณมากๆครับ มื้อเย็นได้อะไรทานครับพี่พจน์อ๋อได้แกงหน่อไม้ครับพี่เสน่ห์ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมแล้วก็ใส่ผักชะอม สวัสดีครับตาพจน์สวัสดีครับคุณสรายุทธบุญสอนสวัสดีครับ ขุมทรัพย์ก็ลูกพ่อมหาใช่ไหมครับใช่ครับขุมทรัพย์ก็เป็นลูกของพ่อทองคำพ่อมหาของเรา <coughs> เป็นช้างที่ <coughs> อีกเชือกหนึ่งที่ น่ารักและแสนรู้มากๆสำหรับพลายขุมทรัพย์แต่ เตชะบุญวาสนาของน้องทำมาน้อยเหลือเกินครับก็เลยได้อยู่ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ชื่นชมได้ไม่นานนะครับก็ต้องมาจากไปเพราะโรค ร้าย ที่เราคาดไม่ถึงที่เราไม่อยากให้เกิดนะครับ กับชาวช้างของเราสวัสดีครับ ยายหน่อยสวัสดีครับยายหน่อยนั่งอยู่ในบ้านนะครับ ตาพดครับยายหน่อยไปไหนครับ โอ้ยอยากเห็นยายหน่อยแล้วครับยายหน่อยนั่งอยู่ <laughs> นั่งอยู่ไม่เปิดไฟ นั่งอยู่ไม่เปิดไฟเลยครับมองไม่เห็นครับ เพราะว่าเปิดไฟบ้านแล้วแมงเยอะ พอแมงมันมาเยอะๆพอแมงนี่แล้วมดมันก็เลยขึ้นตอมมัน ก็เลยไม่เปิดไฟนะครับ ไม่บอกอาจารย์ป้อมมาช่วย วันยกเสาครับ บอกพ่อเป็นบอกพ่อเป็นพิธี เป็นอาจารย์ป้อม ชอบพลายทองคำ อ๋อก็แจ้งท่านไปแล้วนะครับแต่เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดนะครับก็เลยท่านบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็พากันทำไปเลยว่าท่านก็ไม่อยากจะออกมาให้ สังคมได้ตำหนิติเตียนท่านนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงก็ให้เก็บตัวกักตัวนะครับ ท่านก็เลยบอก ไม่เป็นไรท่านบอกว่าทำไปเลยครับ กินขนมเยอะเปล่าครับ ไม่น่าจะใช่ครับพ่อพจน์ บอกควานเสือ พาบัวบานมายกเสา ด้วยนะครับครับผมเดี๋ยวจะไปแจ้งเขาอีกทีนะครับว่าใกล้ๆวันก่อนครับ เดี๋ยวจะไปแจ้ง อีกทีครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ที่มอบให้ทุกๆกำลังใจครับขอบพระคุณมากๆครับ แต่วันเลิก เสาเอกเสา เอกยังครับได้แล้วครับผมคุณสมชัย ได้วันที่สิบจะถึงนี้นะครับเราจะทำการยกเสาเอกเสาโท วันที่สิบวันพฤหัส ขึ้นหนึ่งค่ำคุณตมาบอก สร้างแก้วขึ้นสู่ห้องค่ำว่าจังสันได้พี่น้องกันก็เลยว่าตามตำราเขานะครับว่าดีมากๆนะครับ ก็ของก็มี ของพลายงามก็ยกวันที่สิบนี้เหมือนกันนะครับ ของพลายงามจะเอาช่วงเช้าช่วงสิบเอ็ดโมงได้ฤกษ์สิบเอ็ดโมงของผมได้ฤกษ์สี่โมงเย็นครับ คนละเวลาครับ ยิน ปากห้อยหน้าสงสาร <laughs> ครับผมดูครับเย้ ปาแค่จะถ่ายท้องยืดตัวเป็นหนุ่มใหญ่ ขึ้นอีกปีเฉยๆใช่ไหม ครับป๋าใช่ครับก็แค่จะถ่ายท้อง ยืดตัวนะครับไม่มีอะไรมากครับ ยังมีเสียง อยู่นะครับยังมีเสียงอยู่ครับ สู้ๆครับพ่อพจน์ขอบคุณครับผม พระพุทธพลายสิริมงคลกระโดดใส่ ขวัญออดแล้วครับโอ้ <laughs> มันก็ เป็นเรื่องธรรมชาติครับช้างตกมันนะ ช้างตกมันเราไม่สามารถที่จะไป เอาอะไรแน่นอนเราพูดความเป็นจริงนะครับไม่เอาอะไรที่แน่นอนกับเขาไม่ได้ ก็อย่างพ่อหมาของเราถึงว่าดีๆแต่เราก็ไม่ประมาทนะครับ ดูก่อนจะเข้าก่อนจะไป ต้องดูดูอาการก่อนสั่งก่อนอะไรก่อนว่าเขายังเชื่อฟังยังทำตาม เราอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเขายังทำตามเราอยู่ ก็แสดงว่าเข้าได้แต่ถ้าสั่งแล้ว หูกลาง ไม่ฟังไม่ถอยก็ ต้องดูอีกทีครับว่าพอจะเสี่ยงเข้าไปหรือเปล่า เดี๋ยวลอง เอาหญ้าดูสักหน่อยนะครับ ดูครับ ดูอาการดูแค่นี้ก็รู้ครับ ที่ท้องเราถ้าปกติ โยนหญ้าไปแค่นี้จะหอบทีเดียวเหน็บงาเลยนะครับ แต่นี่ก็ค่อย เก็บมากินทีละยอดทีละต้นทีละต้น มันสังเกตง่ายสำหรับช้างที่เราอยู่กับเรามานาน กับการเลี้ยงที่เราใส่ใจเขานะครับ ง่วงตกเลยหายไวๆจ้าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับพ่อมหาสวัสดีครับ ขอให้ครอบครัวพลายทองคำสู้ๆนะครับขอบคุณครับพี่เสน่ห์ ผอมลงหรือ เปล่าครับหรือเปล่าป๋า ก็ยังไม่ผอมนะครับก็ยังแน่นปึกอยู่ครับ ถือว่ามาตรฐานอยู่ครับมาตรฐานอยู่ พฤหัสหน้า ครับอีกหนึ่งอาทิตย์ใช่ครับผมวันพฤหัสหน้าจะถึงนี้นะครับ ก็ได้เลิกงามยามดี วันนี้ก็ได้สั่งดินมาลงแล้วครับแต่ยังไม่ครบ ยังไม่ได้ถ่ายให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูเพราะว่า ยังไม่ครบครับได้ไปประมาณเจ็ดคันรถแล้วนะครับ น่าจะพรุ่งนี้เขาน่าจะมาอีกหรือยังไงก็คอยดูเพราะว่า เขาไปไม่มาแบบไม่บอกเราเลยครับ เราต้องรอดูพรุ่งนี้อีกนะครับว่าเขาจะมาส่งเราอีกหรือเปล่า ให้ยากินหรือยังครับพลายทองคำยังไม่ได้กินยาอะไรนะครับก็รอดูอาการไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังกินหญ้ากินน้ำได้อยู่อาการก็ไม่น่าจะเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เพียงแค่เขาจะถ่ายท้อง ตามความคิดที่ผมเลี้ยงมานะครับ ว่าน่าจะถ่ายท้อง อย่างมากก็ตัวแข็งครับดีใจครับทองคำ ที่ได้บ้านใหม่ขอบคุณครับผม น้องวาวาน่ารักมาก สวยเหมือนพ่อเลย ครับผมสวัสดีครับพี่ทองคำสวัสดีครับ หายไวๆนะครับเห็นแล้วสงสารเลยขอบคุณครับคุณ วันชาติ ถ้า หูกลาง ชี้ก็ ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> มาดูครับดูอาการเขาครับนี่ดูขนาดยังยืนยืนยังกอดงวงครับปกตินี่ ถ้าเขาปกติ ไม่ใส่ปลอกขาขนาดนี้ครับ รับรองได้เลยว่าไม่อยู่นิ่งครับแต่นี่ดูกินแต่ใบก็เหยียบลำอีกแล้วครับผม ขอให้พ่อพลายทองคำมีความสุขครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทอง เสียงด้วยครับ ได้ไหมครับ โอ้โห กว่าจะออกได้ครับต้อง ทองคำ ชลบุรีร้อนมากโอ้อยู่นี่พูดถึงความร้อน สุดๆครับ ตับแทบจะแตกครับกลางวันครับ สวัสดียามเย็นพ่อมหาทองคำสวัสดีครับพี่ปันคงจะ ได้เมาส์ใหญ่ๆอีกใช่ไหมครับป๋า เหล้าเป่า เหล้าขาวกระเทียม โอ้ถ้าถ้าในในความเป็นจริงนะครับ ถ้าช้าง เป็นแล้ว เราจะไม่เป่านะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ไม่ออกทำให้เขาแบบว่ามีอาการที่ว่าจะถ่ายท้องจะไม่ออกนะครับต้องรอให้เขาถ่ายท้องหมดอะไรหมดเราค่อยถึงจะเป่าให้เขาครับ ตอนนี้ต้องปล่อยดูอาการไปก่อนเพราะว่าอาการเริ่มจะมาแล้วถ้าจะเป่าต้องเป่าตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะเป็นครับผม พอมา ตกมาปีนี้มีแต่เรื่องเนาะ ตกมันก็สองรอบเป็นห่วงครับ โอ้ขอบคุณครับคุณตะวันครับคุณตะวัน ภูทองนะครับขอบคุณมากๆครับผม ที่เป็นห่วงพลายทองคำและครอบครัวของเรากับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่คอยเป็นกำลังใจให้อย่างดีนะครับ ตื่นเต้นพ่อมหาทองคำจะได้บ้านใหม่ คำ เป็นอะไรครับทองคำน่าจะ ถ่ายท้องนะครับดูอาการแล้วก็เลย ไม่ค่อยจะกินหญ้า ก็เลยมานั่งดูอาการสังเกตอาการดูครับ ไหวไหมพี่ทองไหวไหมครับ โอ้พี่ทองบอกไหวครับแค่นี้ จิบจิบพี่ทองบอกจิบจิบครับ เสียงดังฟังชัดดีพลายนะพลายทองคำ หายป่วยไวเด้อหายตกมันด้วยเด้อขอบคุณครับพี่เสนี ขอบคุณมากๆดูครับดูอาการ จะไม่ค่อยร่าเริงพาดงาพาดงวงอยู่อย่างนี้ครับ ถ้าปกติแล้ว น่าจะ ไม่นิ่งขนาดนี้ครับกินขนุนมากไปหรือเปล่านะกราบนมัสการครับอาจารย์ไม่น่าไม่น่าจะใช่ครับผมเป็นเพราะว่า เขาอาจจะถ่ายท้องนะครับ โอ้ดูหูกลาง ยื่นมือพาดงวงมาอย่างนี้ครับ ถ้าในความเป็นจริง ก็ตัวใครตัวมันนะครับแบบนี้ ถ้าเป็นเชือกอื่นนะครับถ้าเป็นเชือกอื่น แต่เป็นพ่อทองคำของเราไม่มีไม่เป็นอะไรครับ เขาน่าจะถ่ายท้องครับอาจารย์เพราะว่า สังเกตดูว่า รอยเขาเล่นดินขุดดินแสดงว่าเขากินดินมา เป็นอาทิตย์แล้วแต่ฤทธิ์เพิ่งจะออกนะครับทองคำนอก บอกแค่นี้ชิวๆครับผม วันนี้ไม่ได้ใส่ปลอกขาให้นอนนะครับถอดปลอกขาเลยครับ กลัวเผื่อ <coughs> เด็กๆมา อาจจะเป็นแรงแล้วก็ นอนแล้วลุกยากก็เลยถอดปลอกขาออกนะครับ ให้เขาอยู่แบบอิสระครับ เอายังไงก็ขอยุติคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ ก็ขอขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจพ่อมหา คิดถึงกับปอมครับโอ้ ขอบคุณครับปาบอกแค่นี้จิบจิบ ขนาดปีที่แล้วไม่สบาย อยู่ยัง ไปทำหน้าที่แห่กฐินได้เลยครับโอ้ใช่ครับผม หลับฝันดีทองคำเดี๋ยวเราจะรอ ดูอาการรอบดึกอีกทีนึงนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับอ๋อเดี๋ยว ช่วงนี้ก็ สราวุธครับ ตาพจน์โอ้ขอบคุณขอโทษครับถ้าอ่านผิดนะครับคุณสราวุธ หายไวนะครับป๋าครับขอบคุณครับพี่อ้อย เดี๋ยวเราจะขอยุติคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จะไปเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันพระนี่จะไปอาบน้ำเตรียมตัวสวดมนต์แล้วก็ ถ้าดึกๆเป็นยังไงเดี๋ยวจะ ไลฟ์ให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าเขาเป็นหนักหรือเป็นเบาจะไลฟ์ให้ดูอีกทีครับ ก็ขอขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนที่คอยเป็นห่วงและ <coughs> คอยรับชมในช่องของเราเป็นอย่างดีเสมอมานะครับ ก็สุดท้ายก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาคุ้มครอง พ่อมหาทองคำของเราให้หายป่วยหายเจ็บไวๆแล้วก็ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ แจ้งด้วยนะคะ ติดตามอาการค่ะ ขอบคุณครับพี่อ้อยครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็สวดมนต์เสร็จจะมา ให้ดูอาการอีกทีครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ ขอบคุณครับพี่เสน่ห์เช่นกันนะครับ ก็ขอให้นอนหลับฝันดีทุกท่านทุกคนนะครับค่ำคืนนี้ ตื่นมาพรุ่งนี้ขอให้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ล้นไม้ล้นมือทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับพี่ทองครับสวัสดีครับ ครับหน่อยเร็วสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่อ้อยครับ